ตัวไหนนะ
อิชิ
อ๋อ โอเค ตัวอิชิตันนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นแนวที่บอกกันนะ ว่าอ่อนตัวมาก็เป็นโอกาสในการซื้อได้นะครับสิบ
ครับ
เจ็ด สิบจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ ก็ ซื้อเพื่อแบบเบสภาพของการปรับตัวขึ้นนะครับ จะมีแนวที่ประมาณแถว สิบจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ถ้าต่ำกว่าไม่ดีนะครับ ถ้าจะขึ้นต่อก็ไม่ควรต่ำกว่านะครับ เพื่อไปหาเป้าที่มองไว้ก็คืออยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึงประมาณ สิบสอง บาทครับผม
ครับผมได้เลยก็ยังเป็นลักษณะตอนนี้ยังไม่ยังไม่เสียทรงใช่ไหมพี่
ยังครับผมก็ถ้าเสียทรงก็คือต่ำกว่า
ยังนะ
สิบจุดสองศูนย์ บาทครับ
โอเคสบายใจเห็นแท่งมันแดงแดงพี่ <laughs> ได้เลยครับ
แรงก็เนี่ยครับลงมาที่ให้ซื้อ เพราะว่าตอนนั้น
อืม
มันรู้ว่ามันต้องลงมาย่ออยู่แล้วไง ก็เลยให้ซื้อตอน
อ๋อ
สิบจุดเจ็ด สิบจุดแปดนี่แหละ
ได้เลยครับ
ครับผม
ครับพี่อีกตัว ที ที เอ นะครับพี่
ตัว ที ที เอ นะครับ อ่า ก็จะมี ตอนนี้ สิบจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ
ครับ
อ่า จะมีที่ อันนี้คือที่นำตอนเช้าใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อ โอเค บางทีลืมไง เข้าหลายรายการเหลือเกิน นะ
อื
อ่า
ม
จะมีที่บริเวณ อ่า ตรงนี้ซื้อได้นะครับ ตรงนี้ สิบจุด สิบจุดสี่ศูนย์ เนี่ยได้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวด้านล่างเนี่ยจะมีที่ประมาณแถว เก้าจุดแปดห้า นะครับ ต่ำกว่าไม่ดีครับผม
เก้าจุดแปดห้าต่ำกว่าไม่ดีครับโอเค
ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยัง เป็น ภาพของการปรับตัวขึ้นได้อยู่ จะมีถัดไปเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด บาทครับ
ถูกเป้าสิบเอ็ดครับได้เลยครับพี่อ๋องทีเฟกนะครับเมื่อเช้าใครที่มีลองอยู่ให้ปิดทำกำไร
ครับ
ยังไงต่อดีครับ
ก็ดูแล้วมันอาจจะมีการอ่อนตัวบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างดูในส่วนของตัวเซตเองเนี่ย มันก็ยัง ยังไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ ที่เป็นแนวต้านติดตรงนี้อยู่
ครับ
อาจจะเป็นการพักตัวบ้างนะครับ โดยเซตมันก็มีประมาณแถว แกว่งในกรอบประมาณ หนึ่งหก หนึ่งหกแปดห้า นะครับ ด้านล่างกรอบบนประมาณ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ
ครับ
อันนี้ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยก็ให้รอย่อลองนะครับ
รอย่อลองครับรอ
นะครับ มันมีโอกาสอ่อนตัวลงมาก็เลยให้สำหรับคนที่มีลองไว้ปิดทำกำไรนะครับ
ครับ
ก็รอการแบบเปิดใหม่นะฮะ ก็จะมีที่บริเวณแถวๆนะครับ ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับเปิดสักประมาณหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ศูนย์ สี่นะครับ แล้วก็ต่ำกว่า ต่ำกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ cut loss แนวต้านด้านบนถัดไปคือหนึ่งศูนย์สามสองถึง หนึ่งศูนย์สามหกครับผม
ได้ครับหนึ่งศูนย์สามสองหนึ่งศูนย์สามหกครับ ได้เลยทองคำแล้วครับพี่
ครับทองคำเนี่ยก็ เอ่อถ้าถ้ามี short อยู่ก็ถือได้นะครับไปรอปิดหนึ่งแปดเก้าศูนย์ พันเก้า ถ้าไม่มีก็รอ เหนือหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ขึ้นไปเป็นจุดในการเปิด short สูงกว่าหนึ่งเก้าห้าห้าเป็นจุดในการปิด short เพราะว่าดูถ้า จะลงไม่ควรทะลุแนวนี้นะครับก็ไปปิด ที่บอกก็เป็น short มีอยู่ถือได้ครับผมสำหรับตัวตัวทองคำ
ครับ ครับ ได้ครับ เปิดให้ขอขอนิดเมื่อกี้จบไม่ทันตรงเปิดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ไป
ครับหนึ่งเก้าสี่ศูนย์สูงกว่าหนึ่งเก้าห้า
ปิดที่
cut loss
ครับ
ครับแล้วก็แนวจุดปิดก็คือหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงพันเก้าครับผม
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ครับผม ได้ครับพี่อ๋องครบถ้วนขอบคุณนะครับพี่อ๋อง
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะครับอ่า พี่ๆนักลงทุนที่